พาน้องน้ำชามาซื้อของนะคะวันนี้ ไปนี่ล็อก
Walking, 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 walking.
ไปข้างในเลย น้ำชาหลบกันลูกหลบกันได้ไหม หลบกันหลบ โอเค
โลมันไม่ดีมันไม่
เอ้ยมือนะคะขอบคุณค่ะไปค่ะ ไปข้างหน้าเลย ไม่ตรงไปค่ะตรงไปค่ะ เข็นลูกเดินค่ะเดิน มีคนตามเรามาเอาเลี้ยวซ้ายจะเลี้ยวซ้าย
CP สวัสดีค่ะเรียนท่านสมาชิกผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ขณะนี้แผนกเบเกอรี่ได้จัดสินค้าราคาพิเศษมาจำหน่ายสำหรับท่านสมาชิกบราวนี่อัลมอนด์แพ็ค9ชิ้น ราคาแพ็คละ 84 บาท
ซื้อกาแฟสดนะคะ
พิเศษซื้อ 1 แพ็คแถมฟรี 1 แพ็ค สมาชิกท่านใดสนใจขอเชิญเลือกชมและซื้อสินค้าได้ที่แผนกเบเกอรี่ค่ะ CP ขอบคุณค่ะ
อันนี้ใช่ไหมอันนี้เป็นเม็ด
อะไร เอารถเข็นให้เธอ
มีหลายยี่ห้อ
ยี่ห้อเลย
นะคะ
ยี่ห้อ
ไม่รู้มันแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่โลโก้ อันไหนไม่รู้ อันนี้อะไร อันนี้เป็นห่อเล็ก น่าจะห่อเล็ก มันหลายยี่ห้อเลือกไม่ถูกเลยค่ะ
เคยยี่ห้อที่เคยใช้ไง อันไหนเคยใช้ แล้ว สีเขียว สีเขียวเท่านั้นอร่อย
หยิบ แม่จ่ายตังหนูอยู่ครบ ก่อนไปเอาเสื้อนะคะก็เลยพาแวะมาซื้อกาแฟซื้อขนมค่ะ
หนูว่าหนูไปเอาเลยนี้ดีกว่า เอาเลย
เอานี่ไงอันนี้ไม่กินเหรอหนูไม่กินเหรอ
อันนี้เหรอ มันหวาน
ฝั่งไหนฝั่งนู้นเขาปิดนะคะ
ไปพอแล้วพอแล้วลูก หนูเอาอะไรอ่ะหนูเอาอะไรแม่อยากซื้อให้หนูเอาอะไร
1 2 3 4 5 6ไม่ค่อยคุ้มเลยแค่ได้6เอง อุ้ย85 บาท หลังจากกลับมาจากแมคโครค่ะ
โอเคค่ะ
หนูแจกขนมเสร็จแล้ว
อ่ะค่ะเอาไหนคะขนมเยอะไหมคะน้อง
ก่อนไปดูอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามหนูด้วยนะคะ ฝากไว้กดให้หนูด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
พอแล้วไปดูกัน
อ่าอ่า
ชั้นที่1นะ
โอเคโอ้โห
แน่นๆค่ะ
น้องน้ำชาไปซื้อขนมมาค่ะเมื่อเช้านี้
แน่นๆค่ะยังไม่หมดนะคะ
จะกินทันไหมเนี่ย
ยังไม่หมดยังไม่หมด
อือหือ
นี่ค่ะซองลูกอม
กินเยอะฟันผุนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้พาน้องน้ำชาไปซื้อขนมนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะกดติดตามหนูด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย